สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ สี่ มีนาคมนะครับ อากาศเย็นสดชื่นมากครับ แต่เช้าเมื่อคืนฝนตกแรกของปีนะครับ ฝนตกแรกของปีเมื่อคืนนะครับ วันนี้มาหาเก็บผักหน่อยครับ ผัก ผักกะทกรกครับผัก กะทกรก พี่น้องเคยเห็นไหมครับนี่ครับ ให้ดูนะครับ นี่ ผักหวานป่านะครับโอ้อย่างมากเลยครับ น้องเดี๋ยวเก็บผักนะครับ เอ้าเป็นยังไง สวัสดีครับสวัสดี ครับ เก็บผักเก็บผัก อยู่แถวหน้าอบตนะครับ โอ้อบต ยิ่งใหญ่สวยงามครับตำบลตะโนดไม่รู้ว่านายกไหนมาสร้างเอาไว้ โอ้อลังการนะครับ เก็บผักนะครับผัก กะทกรกอย่างเยอะเลยครับ ใครว่างๆก็มาหาเอาเด้อ อืมนี่นี่ครับ ไปกินกับน้ำพริกนะครับ ผักบ้านเรานะครับ โคราชบ้านเอง หากินอย่างงี้บ่ต้องไปเรียนสูงดอก เอาเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ